อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศเข้า งาน ทางเข้างาน อะไรวัดอะไรเอ่ยคะพ่อไก่
หันเตย
ประตูชัยมงคลค่ะ อุ้ยดูนะคะ เราจะไปไหนเกิดก่อนเอ่ย
เที่ยวครับ
อันนี้เรามาเที่ยวโคราชวันแรกนะคะ ครั้งแรกเราที่เรามาเที่ยวโคราชแบบ เวทีอยู่ทางไหนเอ่ย
แต่ข้างบนไฟส่องแสง ลนด้วย
อันนี้นะคะ บุญ ยินดีต้อนรับ
สวัสดีพี่น้องป้องไป
เข้าสู่ลานบุญนะคะ
เชิญครับเชิญทุกท่าน
เวทีอยู่ทางไหนเนาะ
สาธุชน
เราก็เข้าผ่านลานบุญก่อนนะคะ
มาร่วมบุญกุศลกันมาร่วมสร้างบารมีเอาใครซื้อที่ถวายวัดเชิญได้เลยครับทุกท่านซื้อที่ถวายวัดมาร่วมใครถวายสังฆทานเชิญได้เลยครับหรือว่าบูชาเทียนดอกบัวสีประจำวันเกิดนะครับหรือว่าจะไปทำบุญติดต้นผ้าป่าลอยฟ้านะครับนะผ้าป่าลอยฟ้าแล้วก็นะครับนะทำบุญกระเบื้องครับเติมน้ำมันตะเกียงครับหรือว่าจะตักบาตรพระประจำวันเกิดนะฮะตักบาตร108มาร่วมกันนะครับในวันนี้เชิญครับเชิญ
อันนี้นะคะ อันนี้ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ พ่อไก่คะหันมาทางนี้ อันนี้ นะคะสามารถมาทำบุญได้นะ ไปไกลไปเวทีอยู่ตรงไหนคะ
ทุกท่านเลยนะครับเดินเข้ามาภายในวัดแล้วก็มาในถ่ายรูปนะฮะ เรียกว่าไฟแสงสีนะฮะสวยงามมากนะวันนี้เนาะสวยงามมากเลยครับทุกท่านมาร่วมกุศลกันสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับ
ดูนะคะ
ทำดีในบอกขอพรนะทำเป็นตัวอย่างเดียวคำสั่งสอน
เราจะเห็นเว้ย เผลอๆไม่ใช่เราจะเจอแบบเขาออกมาทำบุญนะ
ทำดีให้ลูกมาทำถูกให้หลานครับวันนี้
น่าจะเจอ
ขออนุโมทนาสาธุนะกับทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะ
นั่นค่ะเวทีอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ร่วมบุญกุศลกันสร้างบุญบารมีร่วมกันหอบลูกจูงหลานกันมาทำบุญครับวันนี้
อันนี้นะคะ อันนี้นะคะถึงแล้วค่ะฮอดแล้วเด้อวัดหานเตย
ขออนุโมทนาสาธุนะกับทุกท่านเลย นะครับวันนี้ร่วมบุญกุศลกันสร้างบารมีร่วมกันครับวันนี้ช่วยกันทำนุบำรุงพุทธศาสนาเอาไว้นะทุกท่านเลยนะครับวันนี้
อันนี้นะคะบรรยากาศรอบๆยังไง
เชิญครับเชิญทุกท่านเลยนะครับนะไปตรงนี้นะครับนะแลกแบงค์ย่อยตรงนี้เลยนะครับทุกท่านแลกแบงค์ย่อยตรงนี้เลยนะครับนะท่านสาธุชนครับหรือว่าใครจะ โรงทานตรงนี้นะครับราดหน้าครับใครหิวก็ไปรับประทานได้เลยครับ
ดูบรรยากาศคนเข้างานนะคะ อันนี้เราก็มาชมรอบๆบริเวณ พ่อไก่ดูคนต่อแถวเข้าค่ะ เราไปดูก่อนเรา ถ้าเราจะไปหลังเวทีเราไปทางไหน อันนี้หน้าเวที อันนี้ดูผู้คนนะต่อแถว อันนี้บรรยากาศต่อแถวเข้าคิวจะเข้างานนะคะ พี่น้อง อันนี้เราจะมาสำรวจ เข้าหลังเวทีเป็นเขาทางไหนเนาะ อย่าพึ่งดิพ่อไก่เข้าหลังเลยบ่ รอด้วยอย่าลงไม่ได้ค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ เราจะไปตามหาเต็นท์เหลืองกันก่อนใช่ไหมคะ อันนี้นะคะบรรยากาศตามหาเต็นท์เหลือง พ่อไก่
เคยเจอนี่แหละนะโอ้ FC เยอะนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี้นะครับทุกท่านนะฮะเชิญครับเชิญทุกท่านนะวันนี้นะร่วมบุญกุศลกันทำบุญกันได้ยังโลกนะคุณพ่อคุณแม่มาทำบุญกัน
เอาแล้วค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุนะครับวันนี้
ลัดธงลัดปลาลัดดงค่ะพี่น้อง
ร่วมบุญกุศลกันมาสร้างบุญบารมีร่วมกันก็เชิญทุกท่านครับวันนี้
นี่แหละค่ะ เราจะเซอร์ไพรส์สุดๆ
ร่วมบุญกุศลกันนะครับใครยังไม่ได้ทำบุญแวะมาก่อนครับนะมาบูชาดอกไม้
พ่อไก่รอด้วย
ทอง ใจทองลูกนิมิตมาถวายสังฆทานนะครับมาทำบุญเรียกบูชานะครับดอกเทียนดอกบัวสีประจำวันเกิดซื้อที่ถวายวัดครับหรือว่าเอาสตังค์ใส่กล้องนะครับ
เราจะเซอร์ไพรส์ใครก่อนเนาะเราจะเจอใครก่อนตื่นเต้นค่ะ
หรือว่าจะทำบุญกระเบื้องครับนะบูชาวัตถุมงคล
พ่อไก่ไม่ไลฟ์สดเหรอ
หรือว่าเติมน้ำมันตะเกียงผ้าป่าลอยฟ้านะครับผม
ไม่ไลฟ์สดเหรอ ฮะ
ตักบาตรพระประจำวันเกิดตักบาตร108ครับวันนี้
เดี๋ยวจะ ไลฟ์สดไหมอ่ะเดี๋ยวแม่
ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับทุก
ก็โอเคนะได้นะ
ฮะ
ท่านเลยนะครับวันนี้เนาะมาร่วมกันครับใครจะแลกแบงค์ย่อยตรงนี้เลยครับทุกท่าน
หรือเธอจะไลฟ์หรือต้องไลฟ์ไปด้วยกัน ฮะ
ใครจะแลกแบงค์ย่อยตรงนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขออนุโมทนาสาธุนะกับทุกท่านเลยนะครับ
ฮะ แล้วเราเอามาลงคลิปได้ไหม
รวยให้รวยแล้ว
ได้
อันนี้เดี๋ยว
เกินครับมีแต่ทางเงินไม่รู้จักสิ้นครับให้ท่านขี่รถไอเทมันมีขี่กินนะคนเลิกหยามมิ่นว่าเราน้ำมัน
รอก่อนนะ ไลฟ์เลยไหม ไลฟ์ด้วยกันได้ไหม
ลายพร้อมแล้วมันต้องเป็นลายตั้งนะ
ยากจนนะวันนี้นะ มาร่วม
ไหน
บุญกุศลกันได้ทุกท่านเลย ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะครับมาแลกแบงค์ย่อยตรงนี้เลยนะครับลูกนะมาแลกแบงค์ย่อยตรงนี้เลยนะครับ
ไม่เป็นไร ฉันถ่ายคลิปก็ได้เธอไลฟ์สด เนาะ ไปกันเลยค่ะ
มาร่วมกันวันนี้ร่วมบุญกุศลกัน
แป๊บฉันยังไม่ทำอะไรเลย
สร้างคุณงามความดีกันเอาไว้ครับวันนี้
แป๊บนึงค่ะอันนี้จะถึงแล้วนะคะคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
นะอย่าดูถูกดูจำว่าทำน้อยครับนะฝน
ค่ะ
โอเคค่ะอันนี้บรรยากาศเดี๋ยวมีต่อคลิป 2นะคะ
หยดย้อยลงน้ำหยดเจ้า บุญกุศลจุนเจือเกื้อกันได้
บ๊ายบายค่ะ
นะเกิดมา